สวัสดีครับ ช่องThomABนะครับ วันนี้เรามาทำกาแฟสดกันนะครับ อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ
นะครับ เป็น moka pot ขนาด3 cup ครับของอะตอมนะครับ แล้วก็ถ้วยตวง ขนาด 75 ml นะครับ แล้วก็เมล็ดกาแฟเป็นกาแฟ House Blend นะครับ สายพันธุ์อาราบิก้าบวกโรบัสต้าครับ ระดับคั่วก็คือกลางค่อนเข้มครับ แล้วก็เครื่องบดเมล็ดกาแฟนะครับ ได้ไหม แล้วก็เตาไฟฟ้านะครับ วันนี้เราจะใช้เตาไฟฟ้าในการทำ ครับแล้วขั้นตอนแรกนะครับ เราจะ บดเมล็ดกาแฟก่อนนะครับ นี่ครับเมล็ดกาแฟ เราจะใช้เมล็ดกาแฟอยู่ที่ 18-20 กรัมนะครับ แต่วันนี้เราจะใช้ 20 กรัม โอเคเราไปบดกันเลยนะครับ ครับ ใช้ช้อนตวงครับ ตักนะครับ เพิ่นว่าไม่มีเครื่องชั่งนะครับ เรากะเอาเนาะ โอเคครับ ประมาณ แต่ ผมก็ทำบ่อยแล้วแหละ ประมาณ2ช้อนตวงแล้วกัน โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคครับเราไปบดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ปิดฝาก่อนนะครับเดี๋ยวมันกระเด็น ผม นี่นะครับระดับเบอร์บดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1.5 นะครับ เริ่มเลยนะครับ ผงกาแฟที่เราจะได้นะครับ แต่ประมาณนี้ ครับ
ประมาณเกลือปรุงทิพย์นะครับ
ครับ ประมาณเกลือทิพย์ครับ
โอเคครับ
โอเคนะครับ ต่อไปเราจะตักกาแฟ ใส่หม้อเลยนะครับ หม้อครับ ครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำ หม้อขวด3ครับนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำประมาณใต้วาล์วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใต้วาล์วนี่คือใต้วาล์วนะครับ เห็นไหมครับ
ครับ
ชัดๆนะครับ โอเคครับ กดน้ำใส่เลยนะครับ เราจะใช้เป็นน้ำร้อนหรือน้ำไม่ร้อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าน้ำร้อนมันจะเดือดไวขึ้นนะครับ ในการสกัดกาแฟ นะครับ ใต้วาล์วนะครับ ใส่ครับ เพื่อกันกาแฟมันหก เราจะใส่กาแฟนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะเกลี่ยกาแฟครับ เพื่อให้มีความสม่ำเสมอในการ สกัดนะครับ ไม่ต้องเกลี่ยเยอะก็ได้ครับ เกลี่ยพอให้มันลงไปข้างล่าง โอเคครับ โอเคนะครับ แล้วก็เคาะนิดนึงนะครับ โอเค
ต่อไปเราจะ กดกาแฟนะครับเราจะไม่แทมนะครับกดกาแฟเบาๆนะครับกดเบาให้หน้ามันเรียบนะครับเสมอกันครับ ครับผม ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ปาดครับ เก็บ ขอบให้มันเสมอเรียบเสมอกันนะครับ ครับผม นี่นะครับปาดแล้วก็กดให้มันหน้ามันเรียบสักนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงาม และการสกัดดีขึ้นโอเคครับประมาณนี้ครับได้แล้วครับ ครับผม ปึ๊บ ครับเราจะใส่แผ่นกรองด้วยนะครับกรองขนาด3ครับนะครับกรองกระดาษ แผ่นกรองนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับใส่แผ่นกรองเราก็ติดไปที่หม้อเลยก็ได้นะครับติดไปแบบนี้นะครับ นี่ สวยงาม โอเคแล้วเราก็ปิดฝาเลยครับ ปิดหม้อ ครับผม การปิดหม้อนะครับ เห็นตรงนี้นะครับ วาล์วแรงดันนะครับเราเอามือ นะครับดันไว้ครับเอามือที่มือถนัดนะครับดันไว้แล้วเราก็บิด ให้มันตึงๆมือนะครับบิด ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ตั้งไฟ แล้วก็เตานี้เราจะเปิดไฟวอร์มไว้นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดเดี๋ยวผมเปิดก่อนนะ ขึ้นมานะครับจะใช้เวลาสกัดประมาณสัก เกือบ1 นาทีครับใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดเตาไว้ ถ้าเปิดเตาไว้ก็อยู่ประมาณ 30-40 วินาทีประมาณนี้ โอเค ลดอุณหภูมิของช็อตกาแฟครับ นี่
ป๊อป เจ้านายรู้ว่ากูไปฟ้องอะไรมาบ้านอยู่ใกล้ๆนี่ไปฟ้องอะไรก็รู้เปล่า
โอเค
คนใต้เจ้ากรมเสือกเป็นคนใต้ด้วย
เตรียม น้ำผึ้งมาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นน้ำผึ้งประมาณ 20 ml ครับ
เจ้ากรมทำงาน
แล้วก็ใส่น้ำเติมน้ำลงไปให้ได้ประมาณ
เจ้ากรมคนใต้แต่กูไม่รู้จักหรอกที่คุย
อีก
ไอ้กรมคนสงขลาเนี่ย
40 ml นะครับ
โอเคครับ
ครับแล้วก็ใส่มะนาวสัก 20 ml นะครับ
นอนก่อนก็ได้เผื่อดูตรงนี้
โอเคครับเดี๋ยวใส่น้ำแข็งเลยนะครับ
หรือกู
กาแฟลงไปเลยนะครับ
เอาแล้วนะครับ
นี่ช็อตกาแฟนะครับที่เราน็อกน้ำแข็งไว้นะครับเราจะเทลงไปเลยนะครับ
ที่ไหนดีกว่า ดูโอมมีครบอยู่แล้วมั้ง ไม่ได้
เรียบร้อยครับ
สวยงามนะครับ
หรือว่ากลัวลูกน้องไปทำงานว่าแม่งย้ายกู
ปิดฝานะครับ นี่
เกี่ยวเหี้ยอะไร
จบครับทานได้ครับโน่น้ำผึ้ง
ขนาดไอ้ม็อบ
เสร็จแล้วนะครับ
มะนาว
แม่งจ่าบอยยังหาย
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวนะครับพร้อมดื่มครับ
ไปเลยอ่ะ มันเข้ามาทำงานบ้างเปล่าจ่าบอย
ฝากกดติดตามช่องThomAB ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ว่าใหญ่ไม่ใช่เลย ใหญ่